ข้อสี่เดือนคอน่าจะแข็งมาตั้งได้แล้ว
เว็บ FLOWSHOP บริการขายรหัสวันพั้นแมนทุกรูปแบบ มีหลากหลายรหัสให้เลือกมากมาย และยังมีระบบสุ่มรหัสวันพั้นแมน รวมไปถึงระบบเติมเงินแบบ auto ครบจบทุกรูปแบบต้อง FLOWSHOP
เอาละคลิปนี้นะครับผมจะมาสุ่มตั๋ว500ใบนะครับมาดูกันเลยว่า500ใบเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ คลิปแรกนะครับในวิวดีขนาดนั้นนะครับมีหรือที่ผมจะไม่ทำต่อนะผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะมา จัดกันเลยผู้ชมนะครับ นะอันนี้ก็มี ID ละ100ใบนะผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมด5 ID นะมาดูกันเลยว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้างนะผู้ชมนะครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับนะ10 ครั้ง8ใบนะครับ10 ครั้ง8ใบมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่านะครับนะส่วนใครนะครับที่หา เว็บสุ่มรหัสนะครับเว็บสุ่มรหัสโหดๆวันพั้นแมนนะครับหรือจะหาเว็บซื้อไก่ตั๋วนะครับซื้อไก่ตั๋วเพื่อมาสุ่มแบบนี้นะครับก็ มีให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับนะตรงคอมเมนต์นะครับกับใต้ description นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันนะผู้ชมนะครับนะเว็บ FLOWSHOP ในตำนานของเรานั่นเองนะผู้ชมมา สุ่มแบบ8ใบแรกไม่ได้นะครับนะ10 ครั้งแรกไม่ได้ครับไปต่อครั้งที่2นะครับ นะ100ใบนะผู้ชมนะ ID แรก มาลุ้นกันหน่อยครับว่าจะได้หรือเปล่าอุ้ยโอ้โห มาเนี่ยตอนนี้เลยครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไร ออกจากคุกเพื่อมาเจอแกเรียบร้อย <laughs> เจภูริมาครับแบบไม่ได้ทำคลิปนานมากนะครับนะสาเหตุก็ อยู่ต้นคลิปเลยนะครับผู้ชม นะครับ นะมัวแต่เลี้ยงไอ้ตัวเล็กนะครับนะไม่ได้ทำคลิปเลยอีกอย่างคือขี้เกียจด้วยอะไรผู้ชมนะครับ แบ่งแยกเวลายังไม่ได้นะผู้ชม มาครับมับเขาให้ครับ เริ่มสำรวจกันเถอะอันนี้ก็เป็นอีตาหนวดนะครับนะอีตาหนวด สปริงนะครับ นะแหม หน้าตาเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะผู้ชมเหมือนพวก นายอำเภอนะ มาไปกันต่อครับเดี๋ยวผมกดข้ามไปเลยแล้วกันนะผู้ชม มับเขาให้ครับ สีม่วงมาแต่ไกลแล้วอย่ามาเกะกะนะผู้ชม อะไรนะกอริลล่านะครับ นะเรายังคงจำ คำพูดได้แทบทุกตัวนะครับ กดข้ามไปเลยผู้ชมรอบนี้ผมคิดว่าน่าจะได้สีทองนะคิดว่าน่าจะได้นะอันนี้ก็เป็นอะไรว่าลูกกระจอกนะครับ <laughs> Hammerhead นะผู้ชมนะครับ นะ โอเค หมับเข้าให้ครับผมว่ารอบนี้ครับน่าจะได้นะผู้ชม นะครับแหมเสียงแทรกเข้ามาแล้วนะ เผลอไปแป๊บร้องอีกแล้วนะผู้ชมนะกว่าจะได้อัดคลิป นะพออัดปุ๊บมันร้องปั๊บเลยว่ะนะครับก่อนหน้านี้คือนอนเฉยๆนะครับ มา โอ้รอบนี้แหละเดี๋ยวเราดูแสงดีกว่านะครับคิดว่ารอบนี้น่าจะได้แสงทองนะผู้ชม ปั๊บเอ้ย ยังไม่ได้นะผู้ชมครับเนี่ยเหลือ34ใบครับบอกเลยว่าสุ่มกันแบบขี้แตกแน่นอนนะครับวันนี้ คือจริงๆอ่ะคือผมทำไอ้นี่ไปแล้วผู้ชมทำแบบ1,000 ใบไปแล้วสุ่มตั๋วแดง 1,000 ใบ แม่งบ้ามากผู้ชมนะครับนะใช้เวลาตัดคลิปประมาณ3วันครับสรุปไฟล์แม่งหายไปไหนไม่รู้ ก็เลยโยนทิ้งแม่งเลยคอมเก่านะครับนะไฟล์หายไปเลยนะผู้ชม มา ผู้ส่งสารทะเลลึกครับ โอ้โห ไม่ได้คุณผู้ชม มาอีก10 ครั้งครับ <laughs> มาสุ่มไปเลยครับ100 ใบเนี่ยมันควรได้แล้วนะครับนะมันควรได้ตัวที่2เลยนะโอ้โห รู้สึกว่าวันพั้นแมนช่วงนี้มันจะเกลือแบบเป็นพิเศษเลยนะผู้ชมเกลือแบบใส่ไข่เลยนะ ด้วยความยินดีครับได้นักมายากลมาครับ นะ แล้วก็ รอบนี้ถ้าไม่ได้ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยครับนะครับอีก4 ID ต่อไป เราน่าจะแห้งไปแล้วผู้ชมนะครับ อุ้ยมาอยู่ครับอุ้ย2 อันโอ้โห มา2 อันผู้ชมนะครับช่างเหอะจงรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือกับศัตรูอยู่เบื้องหน้าก่อนนะครับได้แทงท็อปมาสเตอร์มานะผู้ชมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับต้องการให้ฉันฟังคำสั่งแกเอ้ยตัวอะไรเอ่ยตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยซอมบี้แมนนะครับได้ซอมบี้แมนมานะผู้ชมนะครับ ก็ โอเคครับเดี๋ยว ทั้งหมด5 ID เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ลง แจกไว้ละกันให้ผู้ชมนะครับ มากดข้ามไปเลย อีก4 ID ไม่ใช่4 ID อีก4ตัวนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะได้เลยผู้ชม มากดข้ามไปเลยครับ อีก4ตัวเราอย่าไปหวังครับแต่ว่าเราต้องสุ่มให้ครบ100ใบนะครับนะจริงๆเราจะซื้ออีก10ใบซื้ออีก10ใบก็ยังได้นะครับเพราะว่าเพชรน่าจะพออยู่นะครับนะน่าจะพออีก10ใบนะครับแต่ว่า เราไม่เอาดีกว่าผู้ชมนะครับเราเอาแบบให้มันเป็น500เป๊ะๆดีกว่าเนาะ นะครับ ไอแลนด์ครับตัวในตำนานโอเคหมดไปแล้วเดี๋ยวเราไปสลับ เดี๋ยวเราสลับไปอีก1 ID กันดีกว่านะครับนะอุ้ยเดี๋ยวก่อน โซนิกนะครับมีอยู่ 3ใบพอดีนะครับ3ใบถ้าได้นะมึงก็เวอร์เกินนะเมื่อกี้นะครับมาสุ่มโซนิกไปก่อนนะครับ ตั๋วดำนะผู้ชม มีเอาเรื่องจัดครับ มา แทงท็อปไทเกอร์ครับ อีกหนึ่งรอบไปนะครับ ไม่ได้นะครับไอตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่ง ID กันเลยนะครับผู้ชมเอาแล้วผู้ชมครับมาต่อกันที่ ID ที่2กันเลยนะครับนะ แล้วดูชื่ออะไรวะเนี่ย บิดมาครับ บิดมาจริงวะเนี่ยมาผู้ชมเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวแดงกันเลยนะครับส่วน อันอื่นเนี่ยค่อยไปสุ่มทีหลังแล้วกันนะครับอย่างเช่นแบบพวกตัวม่วงตัวอะไรเพราะว่ามันเป็นคลิปตัวแดงนะผู้ชมนะครับ สุ่มตัวแดงกันไปก่อนนะมา เปิดมา ช็อตแรกจะได้เลยหรือเปล่าครับ ไม่น่าเป็นไปได้นะผู้ชม นี่ไง ถ้าไม่รอการันตีมันก็ไม่มาให้เรานะผู้ชมบางทีนะครับ มันต้องรอแบบการันตีนะ โอเค สีม่วงครับ ฟูบุกิมาครับแหม ถ้าฟูบุกิมาในนี้แบบนี้แสดงว่าเคยเติมแล้วหรือเปล่าไอดีนี้ มั่วกู มั่วแล้วกูนะครับ มันจะไปเติมได้ยังไงครับใครมันจะมาเติมก่อนบ้าบอนะครับ มา มา10รอบครับ เป็นต่ออีก10รอบนะผู้ชม กดไปเลยนะผู้ชมอุ้ย สีส้มมาครับแหมได้อะไรเอ่ย ทั้งท็อปมาสเตอร์อีกแล้ว <laughs> ได้แต่ตัวเดิมๆนะผู้ชมนะแต่รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้อย่างต่ำนะผู้ชม อย่างต่ำนะ3ตัวครับ นะรอบที่แล้วคือได้3ตัวนะรอบนี้ก็ ขอให้ไม่ได้3ตัวแล้วกันนะผู้ชมนะครับ มา กดไปเลยผู้ชม แฮมเมอร์เฮดครับ นะแหม หมับเขาให้ครับไม่ได้ครับไปต่อกันอีก10รอบนะ มากระโดดขึ้นไปครับขอดูแอนิเมชันหน่อยครับต่อยหินนะ หมับเขาให้ครับเขาบอกดูแล้วจะดวงดีครับนี่ไงม่วงมาแต่ไกล <laughs> มาได้อะไรเอ่ยด้วยความยินดี ยินดีทำไมเอ่ยนะครับนักมายากลอีกแล้ว <laughs> ตัว SR ครับแทบไม่ได้เอามาใช้เลยท่านผู้ชม นะเวลาใช้จริงๆก็มีแต่ มังสวิรัติครับ <laughs> มีอยู่ตัวเดียวนะตัว SR ที่มันใช้ได้นะผู้ชมนะครับกับฟูบุกินะ นอกนั้นรู้สึกแบบมันไม่ถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่แบบผู้ชมนะครับ ระดับเรามันต้องนู่นผู้ชมนะครับจะมาเล่นต้องต่อยไม่ได้ครับ เดี๋ยว โอ้โห มาทั้งแถบเลยครับนะครับได้ หน้ากากหวานมาตัวเดียวครับ ป้าบเขาให้จันคำไม่ออกแล้วนะ <laughs> สมัยแมนครับผู้ชมครับ ไปต่อ ยังไม่ได้ตัวที่ถูกใจครับ นะอีก10รอบครับ ก็จะหมดไปแล้วนะ200ใบของเรานะครับ200ใบ หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งยังไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชมนะครับรอบนี้แหละเดี๋ยวกดดูไปเลยแล้วกันท่านผู้ชมนะครับกดดูแอนิเมชันไปเลยนะเพราะว่าผมคิดว่าแสงทองน่าจะมาครับถ้ามันไม่มามันน่าเกลียดเกินนะผู้ชมบางทีนะครับ มาแค่อันเดียวครับนะครับมาคู่กันกับสีม่วงนะมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวอะไรทุกคนก็เรา <laughs> เกเรอีกแล้วครับผู้ชมนะครับชุบ ซุปเปอร์ดักชัยนะครับนะซุปเปอร์ดักชัยครับ ตัวเกเรอีกแล้วนะผู้ชมมา เดี๋ยวไปต่อกันอีก4ใบแล้วกันนะผู้ชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มโซนิกกันด้วยนะครับวันนี้ แล้วกูจะดูแอนิเมชันทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวเราไปสุ่มโซนิกกันด้วยนะครับนะก่อนอื่นเลยเราต้อง เผาให้มันหมดทั้ง100ใบก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ถึง500นั่นเองนะครับ <laughs> จริงๆผมอยากเปิดแบบ สัก 2,000 ใบใน ID เดียว ใครมีขายก็มาเสนอกันได้นะผู้ชมครับนะครับสัก 2,000 ใบใน ID เดียวเลย <laughs> สัก 1,000 ใบแล้วกันนะผู้ชมครับ อย่างต่ำคือ 1,000 ใบนะผู้ชม นะอยากลองเปิดใน ID เดียวดู <laughs> หมายผู้ชมไปกันต่ออีก100ใบนะครับนะมาเริ่มกันเลยนะผู้ชม นะครับถ้าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ย ไอตัว200ใบเนี่ยแล้วมันตัดไปแล้วมันตัดไปน่าจะประมาณตัวเดียวนะผู้ชมนะครับ ที่ผมไม่ได้สุ่มเนี่ยเนื่องจาก พื้นที่เต็มนะครับแต่อยู่ๆพื้นที่ก็เต็มอะไรไปเนี่ย มากดข้ามไปเลยแล้วกันนะผู้ชมเรารอเอาการันตีแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่น่าจะมาก่อนหรอกผู้ชมนะเรารอเอาการันตีของมันดีกว่านะการันตีของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ4รอบครับ4หรือ5ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่บางทีผมก็ได้4ครับบางทีก็ได้5จนสับสนแล้วผู้ชมไม่รู้ว่าอันไหนมันคือการันตีของมันนะ แต่อย่างว่านะผู้ชมพวก ID ไก่ตั๋วอันนี้คือผมก็รับมาอีกทีนะครับนะพวก ID อย่างเงี้ยก็คือ เขาจะเรียกว่าอะไรวะคือก่อนหน้าไอตอนฝึกเล่นคือมันจะบังคับให้สุ่ม10ทีอยู่แล้วไงนะครับ นั่นมันจะบังคับให้อยู่แล้วนะมันก็เลยกลายเป็น4หรือเปล่านะครับนะ ผมไม่รู้ว่าผมคิดถูกหรือเปล่าแล้วแบบนี้ <laughs> ผู้ชม นะครับ มาบิ๊กคิงมาเหมือนเดิมนะครับ SR นะ ตัวยอดฮิตนะครับเปิดไก่ตัวทีนี่คือต้องเจอครับถ้าไม่เจอนี่คือแปลกมากเลยครับ มารอบนี้ผมว่ามาว่ะสีทองครับนี่ไง ทุกคนกำลังดูร่างกายเรียบร้อยครับเกแดกแล้วกูนะครับมากดไปเลยนะครับซุปเปอร์ดักชายมาครับ อะไรวะเนี่ย อีก10รอบครับ กดข้ามไปเลยแล้วกันนะผู้ชม นะ ไม่น่าจะได้ครับ ผมคิดว่ารอบนี้เผลอๆได้แค่ตัวเดียวด้วยซ้ำครับ ผมมีความรู้สึกแบบเหมือนโกเกสึมันจะมายังไงก็ไม่รู้นะผู้ชม นะเหมือนโกเกสึมันจะมาครับในภายใน500ใบเนี่ยนะครับ นะเป็นตัวที่ผม น่าจะชอบที่สุดแล้วแหละผู้ชมนะครับโกเกสึนะ มันเท่ครับมันเท่นะมีอยู่อย่างเดียวคือมันเท่ครับ มา แต่ถ้าเริ่มเล่นใหม่ครับแต่ถ้าพวกเริ่มเล่นใหม่แบบไปในเซิร์ฟใหม่เลยครับผมจะชอบแบบพวกโซนิกมากกว่าครับผมคิดว่าโซนิกเนี่ยสุดๆแล้ว นะครับโซนิก combo กับซอมบี้แมนครับแม่งเหมือนแบบเหมือนทีมแม่งเป็นอมตะไปเลยนะผู้ชม แปลกเหมือนกันครับถ้ามี2ตัวที่อยู่ในทีมเดียวกันนะ เหมือนแม่งเป็นอมตะไปเลยนะผู้ชมนะแล้วก็อย่าลืมเติม แพ็คไอ้นี่ด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ครับน่าจะ800ครับ800หรือเท่าไหร่จำไม่ได้นะเป็นแบบนี้นี่เองตัวอะไรเอ่ย นี่จักรพรรดิเด็กออกครับ มีต่อไหมมีต่อไหมผู้ชม โอเค ไม่มีนะครับ <laughs> มาผู้ชม แพ็คฟูบุกิใช่ครับแพ็คฟูบุกิลืม เป็นต่อครับอีกกี่รอบผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าอีกกี่รอบครับอีกประมาณ2ป่ะอีก2ใบนะครับอีก2ใบนี้ก็จะครบ300แล้วนะครับยังไม่ได้ตัวที่ถูกใจเลยนะครับ นะมีแค่จักรพรรดิเด็กนะครับที่คิดว่าดีสุดแล้วนะครับไหนจักรพรรดิเด็กน่าจะดีสุดๆ ไม่ใช่ดีสุดๆในเกมนะหมายถึงดีสุดๆต้องได้แบบต้องได้สุ่มได้เลยเดี๋ยวผู้ชมนะครับ นะได้มา2ตัวครับคือมันไม่มีทางที่จะเป็นตัวเดียวได้ครับถ้าเป็น100ใบนะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ID กันต่อดีกว่านะผู้ชมนะไป ID ที่4กันเลยนะผู้ชมมาต่อกันที่ ID ที่4นะครับนะอีก100ใบ มาลุ้นกันครับว่า100ใบเนี่ยมันจะ มาให้เราหรือเปล่าครับขอแค่โกเกสึนะครับนะขอแค่โกเกสึนะกดข้ามไปเลย <laughs> ขี้เกียจดูแล้วผู้ชมนะครับกดข้ามไปแม่งเลยนะครับนะด้วยความยินดียินดีอะไรเอ่ยลูกพี่ใหญ่ นักมายากลอีกแล้ว <laughs> เหมือนเดิมนะผู้ชม นะ โอ้โห อยากแบบเปิดมาแล้วแบบตัวแบบ SSR เรียงกันสัก10ตัวอะไรเงี้ยผู้ชม ทำไมแมนมาครับฉันขำไม่ออกหรอกนะ มาอีก10รอบครับ โอเค ดีนะผู้ชมนะครับ ตัดคลิปมันไม่จำเป็นต้องไปใส่ซับอีกแล้ว <laughs> โอ้โหรอบนั้นแบบรอบก่อนหน้าแบบคือ เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบผมสุ่มไปประมาณ 1,000 ใบครับ 1,000 ใบนี่คือ 20 ID ครับใบID หนึ่งเนี่ยมีกี่ใบก็ไม่รู้ครับ 23 24 ID ครับคือ สุ่มไปแบบ นะครับนะสุ่มไปแล้วก็ ศูนย์เปล่านะผู้ชมทุกคนกำลังมองดู <laughs> เดี๋ยวออกอะไรบ่อยอะวะเนี่ย นะเหมือนเป็นช่วงเวลาของมันหรือเปล่านะครับช่วงเวลานี้ก็คือรักชายเนี่ยจะออกบ่อยสุดไม่น่าเกี่ยวนะผู้ชม นะครับสุ่มไป 1,000 ใบครับจะกรี๊ดแตกนะครับนะแต่มัน นานไปแล้วแหละผู้ชมนะครับใน เรื่องราวนี้ก็เป็นโอ้โห 5-6 เดือนแล้วผู้ชมนะครับ เรื่องราวที่จำไม่เคยลืมนะครับ นะ อุตส่าห์ทำแบบ 1,000 ใบครับตัดคลิปแบบโอ้โหแต่ว่านั่นแหละครับนะตัดแบบ ไม่อยากพูดถึงนะครับ มากดข้ามไปเลย อุ้ย มาเลยครับพวกเราสามารถเริ่มสังหารได้แล้ว G4 หรือเปล่า เฮ้ยไอ้ดวงไอ้ดวงนะครับนะ ไม่ได้เล่นนานครับแหมจำ คำพูดมันผิดได้ยังไงก่อน นะครับอุ้ยโอ้โหมาต่อเลยครับเจ้านี้ไม่มีความสามัคคีเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ซอมบี้แมนเหรอ นี่ไงซอมบี้แมนจริงด้วยนะครับ มาต่อไหม โอ้ยมาผู้ชมเราได้มา3ตัวแล้วนะครับ นะอีก30ใบมาลุ้นกันครับว่า30ใบมันจะมาให้เราหรือเปล่าก็ภายใน30ใบนะผู้ชม มาโอ้โหสีม่วงครับจงติดตามข้าบุกโจมตีนี่ไงราชาน่านฟ้ามาครับ แล้วแค่ผมมองว่ามันเท่ได้ยังไงวะเนี่ยราชาน่านฟ้าเนี่ย กดข้ามไปเลย นะเราไม่จำเป็นต้องรอลุ้นนะครับนะเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบครับเอ้ยแต่ตัวนี้ก็โกงนะผู้ชมนะครับ นะตัวนี้ก็โกงนะผู้ชมไอ้โกลเด้นบอลเนี่ยนะครับนะโกงเหมือนกันครับตัวนี้ นะ ถ้าสมมติว่า เราไม่มีตัวเล่นจริงๆผู้ชมนะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับมา มัน skill มันก็คล้ายๆกันกับสาหร่ายเป๊ะๆเลยนะครับนะเหมือนๆกันครับแต่ว่า ถ้าสมมติว่าเรามีตัวที่ดีกว่านี้ก็เล่นตัวที่ดีกว่านี้เหอะผู้ชมนะครับนะตัวนี้มันอุ้ยนี่ไงมาอีกแล้วช่างเหอะรวบรวมสมาธิเพื่อรับมือโอ้โห ชัดแจ๋วเลยครับ <laughs> แทงท็อปมาสเตอร์ครับมาแม่งทุก ไอ้นี่นะครับทุก ID นะครับ ขาดไม่ได้เลยผู้ชมแทงท็อปมาสเตอร์ครับพี่กล้ามล่ำบึกของเรา หมายผู้ชมอีก4ใบครับเปิดให้มันหมดก่อนนะครับเดี๋ยวมันไม่ถึง500นะ ข้ามไปเลยครับ มังกรดินนะครับแล้วก็ ไปกันต่อครับ แหม ปั๊บเขาให้ครับคาแมน แล้วก็ ปั๊บเขาให้ครับนะแทงท็อปไทเกอร์ครับ โอ้มีแต่ตัวเดิมๆนะครับนะ มันยังไม่มีตัวใหม่มาเลยนะแต่ไอดีนี้ดีหน่อยครับนะเนื่องจากแบบเราได้มาประมาณ4ตัวนะครับใน4ตัวก็ถือว่าดีนะผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปดีต่อไปกันเลยนะผู้ชมมาผู้ชมอีก100ใบสุดท้ายนะครับนะมา ไปแล้ว10รอบก่อนเลยนะผู้ชม10รอบครับ8ใบแรกนะครับมาลุ้นกันนะครับว่า มันจะออกมาตั้งแต่ แรกเลยหรือเปล่า ยังไม่มาวะ จงติดตามค่าบุกโจมตีนะครับราชาน่านฟ้ามาแล้ว อีก8ใบนะครับ10รอบนะ มาไม่เอ่ย หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่ แบบฉันสินะครับนะโอ้อีตะงูนะครับนะสเน็กครับ ไปกันต่อครับ โอ้อีตะงูมาอีกแล้วนะ2ตัวเลย นะครับ2ตัวในเซตเดียวนะผู้ชม เรียกร่างมาเลยนะกดข้ามไปเลย เอารอบนี้แหละผู้ชม ฮีโร่คาร์ดเอปรากฏตัวตอนอะไรของมึงเนี่ยหอกหน่อไม้ <laughs> สติงเกอร์ครับหอกหน่อไม้ในตำนานนะผู้ชม มาอีก10รอบครับ เฮ้ยมันไปเร็วเหมือนกันนะผู้ชมนะครับทำเป็นเล่นไปนะ มารอบนี้แหละเดี๋ยวกดดูแสงดีกว่านะครับนะกดดูไปก็เท่านั้นครับมันมาอยู่แล้ว <laughs> เผื่อมันมา2อันครับผู้ชมจะได้แบบ โลกก็คือละ วัคซีนแมนครับ ชัดแจ๋ว นะวัคซีนแมน ชัดแจ๋วแล้วน้องวัคซีนแมนของเรานะผู้ชม โอเค มา10รอบครับจัดกันไปอีกนะผู้ชม กดข้ามไปเลยดีกว่าครับนะ ขอให้ได้แบบว่า ขอให้ได้อีกสักแบบอีกสัก2ตัวไปผู้ชมแนบมาอีกแล้วตัวหนึ่งที่อยากจะต่อสู้กับปีศาจแล้วอุ้ยตัวอะไรเอ่ยน่าลุ้นครับ กาโร่แตกครับนี่ไง นะครับ มาได้อยู่นะผู้ชมกาโร่ครับนะครับเดี๋ยวแจกแค่ ID กาโร่แล้วกันนะครับเนื่องจาก ID ก่อนหน้านั้น <laughs> แม่งไม่ได้คุณผู้ชมผมว่า ID ก่อนหน้านั้นคือมันไม่มีตัวอะไรเลยครับผู้ชมอย่างน้อยกาโร่มันก็เล่นได้แล้วกันนะผู้ชม กับไออะไรนะจักรพรรดิเด็กครับจักรพรรดิเด็กก็ เดี๋ยวแจก2 ID ครับ2 ID ไปแล้วผู้ชม รอดูครับว่า มันจะมีตัวอะไรโผล่มาอีกครับนะครับสำหรับใครที่อยากไปปั้นครับ นะก็เอาไปปั้นกันได้นะครับ มา เฮ้ยอีก แค่2รอบครับนะรอบละ10ใบ กดข้ามไปเลย หมับเขาให้ครับด้วยความยินดี ตัวอะไรเอ่ยนักมายากลมาอีกแล้ว เฮ้ยมึงมาบ่อยเกินบางทีนะครับ มาอีก10รอบครับ แล้วก็อีก4ใบ กดข้ามไปเลยผมว่าสีทองน่าจะมาครับนะครับมั่นใจมากครับว่าสีทองจะมาได้ตัวอะไรก็ไม่รู้น้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายแล้วเรียบร้อยครับนะตัวเด่นตัวเดิมครับแทงท็อปมาสเตอร์ครับ ตัวดีตัวเดิมเลยผู้ชมตัวนี้ นะ เฮ้ยถือว่าเล่นได้ครับถือว่าเล่นได้ครับไอดีนี้ไม่น่าเกลียดครับ แม็กสายฟ้ามาคู่กันครับแล้วก็ไม่มีฉันอยู่ก็ไม่จริงสินะ นะครับฟูบุกิมาต่อครับ เฮ้ยไอดีนี้เล่นได้ครับนะผมบอกเลยว่า ปั้นได้นะครับนะปั้นได้แน่นอนครับตั้งแต่แบบมีกาโร่แล้วนะครับนะกาโร่ ก็ โอ้โหผู้ชมกาโร่นะเว้ยระดับกาโร่นะเว้ย <laughs> นะถือว่ายังได้อยู่นะผู้ชมนะ โอเค แต่ผมว่าถ้ามีโซนิกครับถ้ามีโซนิกน่าจะได้อยู่นะผู้ชมนะครับเอากาโร่ไปรับตีนนะครับ <laughs> ตัวรับตีนจะชัดเลยนะครับ นะ อาจจะไม่ค่อยแรงครับแต่รับตีนได้แน่นอนนะครับ มาผู้ชม มูเมงไรเดอร์ครับจบไปแล้วนะครับ500ใบนะผู้ชมสรุปคือ มีแจกอยู่แค่2นะครับนะ มีแจกอยู่แค่2นะครับนะแล้วก็ฝากเว็บไซต์ FLOWSHOP ไว้ด้วยนะผู้ชมครับนะสำหรับใครที่อยากจะสุ่มรหัสนะครับนะอยากจะสุ่มพวกรหัสโหดๆนะครับหรือนะครับนะอยากไปซื้อพวกรหัส ไก่ตันไม่ใช่ไก่ตันไม่ใช่บกฟุตดิ <laughs> อะไรวะรหัสไก่ตั๋วนะครับนะใครที่อยาก สุ่มรหัสไก่ตั๋ว นะครับก็ ไม่ใช่สุ่มรหัสไก่ตั๋วอะไรของกูเนี่ยสุ่มตั๋ว ในรหัสไก่ตั๋วไม่ใช่สุ่มตั๋วในตัวไม่ใช่อะไรวะ <laughs> ช่างมันละกันนะผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผู้ชมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผู้ชมนะฮะ ก็ สำหรับใครเดี๋ยว แป๊บนึงขอเรียบเรียงก่อนผู้ชม สำหรับใครที่อยากสุ่มตัวแบบผมนะครับอยากซื้อรหัสไก่ตั๋วมาสุ่มตัวแบบผม <laughs> เหี้ยกว่าจะนึกออก ก็ ไป ซื้อกันได้นะครับในเว็บ FLOWSHOP นั่นเองนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผู้ชม